มื้อนี้ก็ประเดิมขุดสระลูกที่สองจ้ะ หลังจากมื้อวานนี้ก็ลูกฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยละ สระลูกนี้นี่ใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 มื้อแล้วจ้ะ เป็นดินทรายขุดยากแหน่ หน่วยนี้ก็น่าสิคือกัน น่าจะเป็นดินทรายคือกันจ้ะ น่าจะเฮ็ดยากคือกัน เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังแต่งพื้นที่ก่อนจ้ะ เอาฮากไม้เศษไม้ออกก่อน ขุดสระแบบนี้มันก็เฮ็ดยากแหน่จ้า เพราะว่าดินมันเป็นดินทรายแล้วก็ยังบ่แห้ง มันก็สิเละ เฮ็ดคันเฮ็ดนั่นมันก็สิบ่ค่อยงามปานใด อันนี้บ่แม่นว่าบ่แห้งอย่างเดียวจ้ะ นี่เป็นดินโคลนเลยจ้ะนี่ แต่ว่าถ้าเบิ่งตอนนั้นผลงานออกมาก่อนว่ามันสิออกมาแนวใด โอ้ เละคักแท้ <laughs> มันบ่ได้อันนั้นเลยจ้ะนี่ มันเละเลยจ้ะนี่ นี่ก็สิเว้นช่วงไว้ให้เป็นทางน้ำ ว้าย โอ้ ขุดสาขี้ตมคักๆ ละ ถ้าเบิ่งบาดแล้ว ค่อยสิฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด